นาที
คุณโยมก็อิ่มอกอิ่มใจ เกิดเป็นบุญเป็นกุศล นะซึ่งบุญกุศลนี้ไร้สีไร้กลิ่นไร้รสแต่สัมผัสได้ด้วยความอิ่มเอิบใจ ดังที่ทำในวันนี้นะดังที่สามเณรได้บอกได้กล่าว ได้ยิน
ภัตตาหารที่นำมาจะถูกใจหรือเปล่านะครับ ก็จากที่ฉันนะครับ ก็อร่อยทุกอย่างนะครับคุณโยม แล้วก็เมื่อคุณโยม ให้ทานเสร็จแล้วนะครับ กลับไปถึงบ้านนะครับ ไม่คิดว่าเสียดาย แต่มีใจ ชื่นบานครับ อิ่มอกอิ่มใจกับบุญนะครับ เท่านี้นะครับ ทานในวันนี้ ทานในวันนี้ที่คุณโยมตั้งใจนำมาถวายนะครับ ก็จะ ส่ง ผล ให้คุณโยมนะครับ พบแต่ความสุขความเจริญครับ ก็ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ซึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ บารมีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ซึ่งเป็นพระประจำบ้านเมืองของแปดริ้วนะครับ ก็ขอให้คุณโยม ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไป ด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะครับ ก็ขอ สิ่งนั้นจงสำเร็จตาม